ถ้าเราเดินลงไปด้านนี้นะคะ จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้อีกหลายแห่งเลยค่ะ มีทั้งถ้ำเจ้าแม่มาลัยทอง ถ้ำยายหอม พระศรีอริยเมตไตรองค์ใหญ่ และปู่ชีวกโกมารภัจจ์ด้วยค่ะ และถ้าเราเดินลงไปด้านล่างสุดจะมีต้นโพพุทธคยา และสถานที่ประทับปักกลดของรัชกาลที่สี่เมื่อครั้นทรงผนวช เลี้ยวซ้ายไปอีกหน่อยจะมีอาสมพระฤาษี อาสมพระเวสสันดร และพระศรีอริยเมตไตรองค์เล็กค่ะ
เมื่อเราไหว้เสร็จแล้ว หากเราเดินย้อนกลับไปทางเดิม เราจะเห็นศาลเจ้าพ่อปราสาททอง ศาลเจ้าพ่อเสือ ถ้ำพระแม่อุมา